สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำยำทูน่ากระป๋องให้ดูนะครับ เป็นอาหารสุขภาพครับเนี่ยเราก็มีทูน่ากระป๋อง ในน้ำเกลือนะครับ เราก็เอาเพียงกระป๋องเดียวก็พอครับ แล้วก็มีมะยม มะยมก็มาตำเพื่อจะเอาเนื้อมันอย่างเดียวนะ มันมีเม็ดด้วยนะ เราก็เอาเนื้ออย่างเดียว เปรี้ยวครับ มาแทนมะนาว นี่ก็เป็นมะยมนะครับ ก็มาตำแล้วเม็ดออก เพื่อจะมาทำยำทูน่า ยำทูน่า ครับ อันนี้ก็เป็นหอมแดงนะครับ เราก็หั่น เสร็จแล้วก็เอา มะยมเนื้อมะยมเนี่ยมาเป็น รสเพิ่มรสชาติ เปรี้ยว โอ้โห เปรี้ยวมากครับ ไม่มีมะนาวก็ใช้มะยมแทน นะเดี๋ยวเราก็ปรุงใส่ทูน่ากระป๋อง เนี่ยครับ ก็ได้ทูน่ามาแล้ว เป็นทูน่าในน้ำ น้ำธรรมดานะครับ มันมีทูน่าในน้ำมัน อันนี้เราใช้น้ำธรรมดา แล้วเดี๋ยวก็เท ลงไปในส่วนผสมอันนี้ แล้วก็ปรุงรสครับ ยำทูน่ามะยม ใส่ส่วนผสมมาแล้วครับ แล้วก็คลุกคลุกคลุก เดี๋ยวก็ใส่ซอสพริก แล้วก็ใส่ กะปิที่มันมีพริกมากแล้ว เนี่ยครับ น้ำพริกกะปิ ซึ่งโอ้โหดูพริกลอย แบบไม่ต้องใส่พริกเพิ่มเลยครับ เดี๋ยวผสมลงไป เนี่ยครับ โอ้โห พริกทั้งนั้น ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มเลยครับ โอ้โห รสเปรี้ยวจัดเลยครับ ก็เลยต้องตัดด้วยนี่ซอสพริก ซึ่งเป็นซอสพริกก็จะมีรสชาติหวานนิดนึง เอาใส่หวานเป็นตัดนิดนึง ก็ทานได้แล้วครับ ก็รสชาติพอได้อยู่ครับ ก็มะยมที่เหลือก็ใส่ไปหมดเลย ช่วงแรกก็ทดลองความเปรี้ยวก่อน เราชอบเปรี้ยวมาก ก็ใส่ไปเลย โอ้โห รสชาติ เยี่ยมเลยครับ ก็ทำง่ายๆครับ อยู่บ้านก็ทำง่ายๆ สะดวก รสชาติดี ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ